วิทยวัฒนากันสวัสดีครับผมอ้าวกรรมการสั่งไปวัวครับกรรมการสั่งไปวัวนะ ราคาอิ่มนะนะราคาอิ่มนะ แดงเขากว้างเขายาวนะครับตัวแดงเขากว้างเขายาวนะเอาตัวเขาได้เสียครับไอ้แดงจี้ไป ราคาอยู่ดำนะราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ไอ้ดำอัดไปดำพักไป มาหน้าลำลังนักนะครับตัวดำนะ อ่าไปแล้ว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  แดงวิ่งนะแดงวิ่งแดงวิ่งแดงวิ่งดำได้มาเดียวดำได้มาเดียวดำได้มาเดียว ดำได้ไม่เดียวดำได้ไม่เดียว ตัวต่อนะตัวต่อนะ ที่เดียวเลยนะสมาชิกที่เดียวเลยนะ ที่เดียวไม่เลี้ยวเบิ้งเลยนะ ตัวต่อนะตัวต่อนะ คู่ที่สามตัวต่อนะคู่ที่สามตัวต่อนะ พันสองพันสามพันร้อยนะเมื่อกี้นะพันร้อยก็มีนะ ที่เดียวเลยสมาชิกที่เดียวเลย อ่า บ่น่าจะมีปัญหานะครับบ่น่าจะมีปัญหานะ อ่าดำชนะเลยนะดำชนะเลยดำชนะเลยดำชนะเลย หลังศาสตร์ขวนเมืองเพชรราชันนะครับไอ้แกล้งนะขายโคทีมงานลาดน้อยนะเป็นฝ่ายชนะนะสองนาทีครับสองนาที
ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ